ถุมงคลของหลวงปู่ทวด ท่านสวัสดิ์ โชติพานิช อดีตประธานศาลฎีกา ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ปี พ.ศ. 2503 ท่านได้สร้างหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงขึ้น โดยเดินทางไปจุดธูปขออนุญาตต่อหน้าสถูปหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ โดยท่านอาจารย์ทิมเป็นผู้เห็นชอบด้วย ลักษณะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนฐาน โดยไม่มีบัวคว่ำบัวหงาย กระแสเนื้อบนพื้นผิวจะออกกระแสแดง เมื่อได้สัมผัสใช้ผิวจะออกดำ ใต้ฐานจะตอกหมายเลขอาราบิกคมชัดทุกองค์ ใต้ฐานจะเห็นรอยปิดก้น ซึ่งบรรจุผงว่านไว้ด้วยโลหะชนิดเดียวกันอย่างแนบเนียน โดยได้ต้นแบบมาจากรูปหล่อลอยสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ที่สร้างโดยหลวงปู่นาค เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามสมัยนั้น ที่ท่านสวัสดิ์ได้มาด้วยความบังเอิญ ในขณะที่เดินทางเข้ากรุงเทพฯ ท่านจึงได้ใช้เป็นต้นแบบในการสร้างพระหลวงปู่ทวด เพื่อนๆ ครับ โปรดสังเกตครับ จำหน้าและพิมพ์ให้แม่น เบ้าตาต้องลึก จมูกโด่ง สังเกตที่เหมือนกันนะครับ องค์พระนั่งค่อมไหล่เล็กน้อย และต้องมีรอยประกบพิมพ์ด้านข้าง เส้นหน้าผากแนวขวางต้องคมชัดเจน ไหล่ซ้ายของหลวงปู่จะต่ำกว่าไหล่ขวา ในร่องเลขใต้ฐานจะมีเสี้ยนหรือตำหนิรอยหยักเล็กน้อย และองค์พระจะมีการอุดกริ่ง โดยราคาการเช่าหาของพระเครื่องรุ่นนี้นั้น ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,150,000 บาท